คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเมียวเมียวเมียวงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 เมียวเมียวเมียวให้เลข 3 กับเลข 1 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 15 53 30 31 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเมียวเมียวเมียวให้เลข 0 ตัวเดียวให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 03 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัว ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้า ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เมียวเมียวเมียวจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์นิวัฒน์งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 อาจารย์นิวัฒน์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 7 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 03 04 06 09 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 74 75 79 ชุด 3 ตัวให้ 773 674 405 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 6 กับเลข 5 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 64 65 67 69 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 55 57 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์นิวัฒน์ให้ 867 ชุด 2 ตัวให้ 03 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ออก 867 เลขท้าย 2 ตัวออก 03 ให้ 867 กับ 03 867 ถูกเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 03 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามต่อว่างวดนี้ อาจารย์นิวัฒน์อยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อที่2ตัวเหนือใต้งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 2 ตัวเหนือใต้ให้เลข 6 กับเลข 3 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 65 69 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 35 37 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา 2 ตัวเหนือใต้ให้ 67 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ออก 867 ให้ 67 ออก 67 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายตัวที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ 2 ตัวเหนือใต้ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด้วยบังเซงชี้โชคงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 บังเซงชี้โชคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 กับเลข 8 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 35 37 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 84 85 87 ชุด 3 ตัวให้ 031 083 487 437 635 685 984 934 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 กับเลข 9 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 46 47 48 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 94 96 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบางเซ็งให้โชคให้ 67 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 867 ให้ 67 ออก 67 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้บางเซ็งชี้โชคอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เก่งบางกอกงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 อาจารย์เก่งบางกอกให้เลข 5 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 5 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 54 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 84 85 87 ชุด 3 ตัวให้ 257 684 652 483 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เก่งบางกอกให้ 67 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 867 ให้ 67 ออก 67 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เก่งบางกอกยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อที่สิงห์เมืองสายงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 สิงห์เมืองสายให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 กับเลข 2 ตัวเดียวให้เลข 3 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 35 37 38 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 22 25 27 28 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 6 กับเลข 5 ตัวเดียวให้เลข 6 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 67 69 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 56 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิงห์เมืองสายให้ 76 กับ 30 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายตัวที่ 1 ออก 867 เลขท้าย 2 ตัวออก 03 ให้ 76 กับ 30 76 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายตัวที่ 1 30 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามต่อว่างวดนี้สิงห์เมืองสายยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อนิวเลข3พลังงวดประจำวันที่1เมษายน 2565 นิวเลข3พลังให้เลข3เลข6เลข9ถ้าเลข3มาก็จะมี34 35 37ถ้าเลข6มาก็จะมี64 65 67ถ้าเลข9มาก็จะมี94 95 97สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมานิวเลข3พลังให้67ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายโดยที่1ออก867ให้67ออก67ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายโดยที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้นิวเลข3พลังยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่1เมษายน 2565 เลขเจาะใจลุงหวังให้เลข5กับเลข3ตัวเดียวให้เลข5ถ้าเลข5มาก็จะมี52 56 57 59ถ้าเลข3มาก็จะมี35 36 37 39ชุด3ตัวให้357สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้ เลข6กับเลข4ตัวเดียวให้เลข6ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก867ให้เลข6เลข6เข้าหลัก10ของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 02 72 82 94 96 97 ชุดเด่น 3 9 7 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ